Knows the sweater, kiss me.
นี่ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนี่ eyeshadow ของ Lilybyred กัน โดยที่ตัวเนี้ยมันจะออกเป็นสีแบบน้ำตาลผสมชมพูหน่อยๆ ก็จะออกแบบ สีจะไม่ได้ชัดมากอะไรอย่างนี้ นี่เราจะใช้สีนี้ สีแรกสุด เนี่ยกดไปเยอะๆ เพราะว่าสีมันติดน้อย แล้วก็ปาดไปที่หัวตา อย่างนี้ ฟึบ ขอให้ทั่วเลย เห็นไหมว่า นี่ขนาดปาดแล้วนะ เราก็แบบ เอ๊ะ ฉันทาสีติดหรือยัง หรือฉันยังไม่ได้ทา โดยที่ไม่ต้องแปลกใจ เราไม่ต้องแปลกใจกันไปเลยนะคะว่า สีมันติดหรือยัง อ่ะ พอทาไปทั่วอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ต่อไปเป็นสีนี้ สีกลางตัวนี้ ขอเหมือนเดิม ทั่วเปลือกตาเหมือนเดิม พอสองตัวนี้เสร็จปุ๊บ ขออีกนิดนึง คือตัวนี้เลย นี่ ทั่วเปลือกตารอบนี้ อ่ะ รอบเนี้ยทุกคนก็จะเห็นแล้วว่า สีมันจะมีความติดชมพูมากขึ้นกว่าฝั่งนี้ละ เห็นไหม นี่ อ่ะ ก็จะใช้แปรงตัวนี้ จิกมาที่ตรงนี้ สองสี สองสีนี้ ชุบชุบ แล้วปาดไปที่หางตา เราก็จะมีการเล่นหางตากันนิดนึง นี่ ชุบ ยังไม่เสร็จเนาะ แล้วก็นี่ แปรงอย่างนี้ หัวตัดอย่างนี้ กับน้องสองตัวนี้ ชุบชุบ แล้วก็เคาะนิดนึง แล้วเราก็จะเริ่ม นี่ ค่อยๆเกลี่ย ซึ่งตรงเนี้ย ใช้เวลาไปได้เลย เพราะว่า พอเราเกลี่ยแล้วอ่ะ มันทำให้สีอ่อนลง สี drop ลง แต่ ตรงหางตาของเราก็จะมีความแบบมีมิติมากขึ้นอะไรอย่างนี้ สำหรับใครที่ชอบแบบหางตามีมิติ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบอ่ะ ก็สามารถแบบตัดขั้นตอนตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะ นี่ แล้วก็ จบด้วยสีสว่างสุด ตรงนี้ ปาดไปเลยที่หัวตา ทำเป็นเหมือนไฮไลท์ เกลี่ยเสร็จปุ๊บ จิ้มเหมือนเดิม เหมือนหัวตา แล้วก็จะแค่เขียวแล้วก็ชุบ นี่ เรียบร้อย ข้างหนึ่งเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะแบบ เอ๊ะ ฉันแต่งหรือยังนะ หรือฉันยังไม่ได้แต่ง แต่จริงๆคือเราแต่งแล้ว ฉะนั้นอย่างที่บอก มันจะเป็นใน feeling ของ clean makeup มากกว่า ส่วนอันเนี้ยลง glitter เห็นไหม มันบอกเห็นอะไร ฉันยังแทบไม่เห็นอะไรเลย และนี่คือความแตกต่างระหว่างฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ เห็นไหมว่ามันตรงหางตาจะมีความมีมิติ กว่านิดนึง และนี่ก็คือ finish look โดยที่เราได้ใช้แค่ นี่ ตัวของ eyeshadow Lilybyred แค่ตัวเดียว เห็นไหมว่ามันก็จะดูเหมือนแบบ เราเป็น clean makeup ที่แบบ สรุปฉันแต่งหรือยัง หรือฉันยังไม่แต่ง แต่ที่อันนี้มันดูชัดเพราะว่าแบบเราได้ใช้สีเข้มที่สุดของ palette นี้เติมไปที่หางตาด้วย แล้วเราก็ได้เขียนตาทำให้มันแบบยังดูมีความแบบว่ารู้ว่าเรายังแต่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ใส่ปุ๊บ เอ๊ะ ฉันแต่งหรือยังนะ แต่โดยสรุปแล้วก็คือถ้าสำหรับใครที่ชอบ clean makeup หรือคนที่แบบไม่ได้ชอบให้มันคิดว่า เอ้ย เราจะต้องแต่งหน้าที่มันเห็นชัดอะไรขนาดนั้นก็ ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกคน สำหรับวันนี้ก็คือรีวิวเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างสำหรับการแต่งหน้าครั้งนี้ และครั้งหน้าจะรีวิวอะไรต่อไป ไว้ติดตามและรอชมกันได้นะทุกคน บ๊ายบาย